ดูค่ะว่าเรือกำลังจะออกแล้ว เรือกำลังจะออกจากฝั่งไทยแล้วเนี่ยค่ะ การออกเรือ เดินทางปลอดภัยเด้อบ๊ายบาย นี่ค่ะ เรือ ข้ามกันจะเป็นเรื่องปกติเคยชินแล้วค่ะ บ๊ายบาย พี่น้องฝั่งซ้ายบ๊ายบายกลับบ้าน กินกันเสยอยู่แม่ ออกจากฝั่งไทยแล้วค่ะ ข้ามไปพูน โอ้ เก่งจริงๆเลย ไปจากฝั่งไทยแล้วค่ะ